ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เร่งความเร็วให้มือถือ Android ของเรานะครับ สำหรับใครที่เจอปัญหานะครับ ใช้โทรศัพท์ มือถือนะครับ ในระบบ Android นะครับ ใช้ไปจะปัดซ้าย ปัดขวา มันดูช้า มันดูอืด มันดูหน่วงไปหมดนะครับ อาจจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง หรือว่าเปิดแอปพลิเคชันนะครับ เปิดแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่จะเป็น Facebook Line หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกแอปพลิเคชันในตัวมือถือของคุณนะครับ ดูมันหน่วงมันช้าไปหมดนะครับ วันนี้ มีวิธีครับ มีวิธีการเข้าไปปรับลด การแสดงผลแอนิเมชันนะครับ ในตัวมือถือในระบบ Android นะครับ พอเราปรับลดเสร็จนะครับ มือถือเราจะ ลดจำนวนการแสดงแอนิเมชันนะครับ เวลาปัดซ้ายปัดขวานะครับ จะไวขึ้นนะครับ หรือว่าเปิดแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง จะไวขึ้นนะครับ สำหรับวิธีการนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ วิธีการนะครับเดี๋ยวผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ การเข้าไปปรับ ลดแอนิเมชันเนี่ยนะครับ ไม่ทำให้ประกันเครื่องคุณหมดไปนะครับ แล้วก็ ไม่ส่งผลต่อระบบ Android นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สำหรับวิธีการนะครับ ให้คุณเปิดการตั้งค่านะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ แตะเข้าไปเลยครับ พอถึงหน้าการตั้งค่านะครับ ให้คุณเลื่อนลงมาที่คำว่า เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ มือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ อาจจะอยู่ตำแหน่งแตกต่างกันนะครับ ให้คุณหาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ แตะเข้าไปเลยครับ พอถึงหน้าคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ คุณจะเห็น รายละเอียด ของมือถือของคุณนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่าหมายเลขบิลนะครับ หมายเลขบิลคุณแตะเลยครับ ในที่นี้นะครับ พอดีผมเข้าไปแล้ว เข้าโหมดนักพัฒนานะครับ ของผมจะเป็น oppo นะครับ มันให้แตะ 7 ครั้งนะครับ วิธีการนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ อาจจะจำนวนครั้งอาจจะแตกต่างกันนะครับ ในที่นี้นะครับ มันจะบอกคุณลองแตะดู แตะแล้วก็มือถือมันจะบอกนะครับ ว่าคุณต้องแตะกี่ครั้ง บางรุ่นอาจจะ 4 ครั้ง บางรุ่นอาจจะ 7 ครั้งนะครับ อาจจะไม่เท่ากัน วิธีการนะครับ ให้คุณแตะ ค่อยๆแตะนะครับ แตะไปเรื่อย มันจะตัดเข้าสู่โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ คราวนี้นะครับ พอคุณเข้าสู่โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เสร็จ มันจะมีข้อความนะครับ ขึ้นมานะครับ บอกว่าคุณได้เข้าสู่โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะครับ ในที่นี้นะครับ เอาง่ายๆเลยให้คุณย้อนกลับ เสร็จนะครับ คราวนี้ให้คุณมาที่การตั้งค่าใหม่ เปิดการตั้งค่านะครับ มือถือแต่รุ่นแต่ละยี่ห้อตำแหน่งอาจจะแตกต่างกันนะครับ ให้คุณหาคำว่า โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ให้เจอนะครับ เพราะคุณเข้าสู่โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนอยู่ตรงไหนครับ อ๋อ ในที่นี้นะครับ ถ้าเป็น oppo นะครับ จะอยู่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ พอแตะเข้ามาที่ตัวการตั้งค่าเพิ่มเติมเสร็จนะครับ ให้คุณมาหาคำว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ บางรุ่นก็อาจจะเป็นโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ มันก็คืออันเดียวกันนะครับ ให้คุณแตะเข้าไปเลยครับ พอแตะเข้ามาเสร็จนะครับ ให้คุณเลื่อนลงมาดูเรื่อยๆนะครับ จะมีเยอะแยะไปหมดนะครับ คราวนี้คุณเข้าขั้น Advanced แล้วนะครับ คุณสามารถปรับแต่งอะไรได้เองหมดนะครับ ในตัวมือถือ Android ของคุณนะครับ แต่ก่อนคุณบางทีคุณอยากนึกอยากจะเล่นนะครับ อยากจะลองปรับแต่งอะไร ให้คุณจำนะครับจำไม่ได้ให้จดไว้นะครับ เผื่อมันคุณปรับไปแล้ว มือถือคุณเกิดเพี้ยนขึ้นมานะครับ ให้คุณกลับมาแก้ให้เหมือนเดิม มันก็จะหายนะครับ สำหรับวิธีการนะครับทำให้มือถือไวขึ้นนะครับ คุณเลื่อนลงมาดูเรื่อยๆครับ มันจะอยู่ที่ประมาณคำว่า เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ อ๋อที่คำว่านี้นะครับสเกลขนาดหน้าต่างนะครับ ที่เราจะให้ปรับแต่งนะครับ จะเป็น 3 อย่างนะครับสเกลขนาดหน้าต่างสเกลการสลับภาพนะครับสเกลระยะเวลานะครับ ในที่นี้นะครับให้มาดูที่สเกล ขนาดหน้าต่างก่อนนะครับ ปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ 1 เท่านะครับ ให้คุณมาปรับเป็น 0.5 นะครับ หรือว่า 0.5 เท่านะครับ สเกลการสลับภาพนะครับ ให้คุณเปลี่ยนจาก 1 นะครับ มันจะอยู่ที่ 1 เท่า คุณก็ปรับมา 0.5 เท่านะครับ เพื่อลดแอนิเมชันมันนะครับ แล้วก็สเกลระยะเวลานะครับ จาก 1 เท่านะครับ ให้คุณมาปรับเป็น 0.5 เท่า นะครับ คราวนี้ คุณก็ลองออกไปดูว่าเป็นไงเวลาปัดอะไรขึ้นมันไวขึ้นไหม ดูว่าไวขึ้นไหม ถ้ายังไม่พอใจนะครับ ให้คุณกลับมาที่การตั้งค่า กลับมาที่การตั้งค่านะครับ ให้คุณย้อนไปที่โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ แล้วก็กลับไปที่เราปรับแต่งตะกี้นะครับ ผมหาก่อน นี่ครับสเกลขนาดหน้าต่างนะครับ ถ้ายังไม่พอใจนะครับ ปิดเลยก็ได้ครับ ปิดภาพเคลื่อนไหวนะครับ ปิดไปเลยครับ แล้วก็จำลองการแสดง นี่ครับสเกลขนาดหน้าต่างปิดภาพเคลื่อนไหวสเกลการสลับภาพปิดการทำงานของภาพเคลื่อนไหวนะครับสเกลระยะเวลาปิดภาพเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ลองดู ว่าไวขึ้นไหม โอ้โหไวขึ้นแบบปึ๊ดๆเลยนะครับแต่ว่ามัน พอเราไปลดหรือว่าปิดแอนิเมชันนะครับ การปัดการรูดอะไร อาจจะไม่ค่อยสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณไม่พอใจคุณก็ไปปรับเป็น 0.5 เท่า หรือว่าคุณอยากให้เหมือนเดิมคุณก็กลับไปปรับเป็น 1 เท่าเหมือนเดิมนะครับก็ง่ายๆครับนี่ครับเป็นวิธีการเร่งความเร็วให้ มือถือ Android ของคุณนะครับ ไวขึ้นนะครับจะปัดซ้ายปัดขวาเปิดแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเล่น Facebook Line Skype หรือว่า เกมนะครับก็จะไวขึ้นนะครับเพราะว่ามันไปลดแอนิเมชันนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดคุณมองแล้วมัน อาจจะผิดเพี้ยนไปนะครับคุณก็ไปปรับให้เหมือนเดิมมันอยู่1เท่าคุณก็ไปปรับให้เป็น1เท่าเหมือนเดิม ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับก็ง่ายๆครับเนี่ยสำหรับวิธีการ เพิ่มความเร็วนะครับมือถือในระบบ Android นะครับให้ลื่นไหลนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับทุกแอปพลิเคชันนะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ